ค่อยคุยได้ไหม
กับคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมทำกับเจนอย่างเงี้ย
แล้วทำไมทำกับซีอย่างเงี้ย
ค่อยคุยได้ไหม
คุยอะไรอ่ะเนี่ยมันก็เห็นอย่างเงี้ย
ทำไมต้องค่อยอ่ะ
เออทำผิดแล้วเป็นแบบเนี้ย
อดทนสุดๆแล้วอ่ะ
คนมันเยอะเข้าใจไหม
เฮ้ย แล้วที่ทำอย่างนี้ไม่อายเลยวะ
เออ ดูทำนิสัยดิ
คุยได้เปล่าค่อยคุยได้เปล่า
อย่ามาอายได้ปะ
ไม่ได้อายเว้ยแต่คนมันเยอะ
ไม่ได้อายก็ใช่ไม่ได้อายทำแบบนี้ไม่อาย
เนี่ย ควงมาอย่างเงี้ยไม่อายเหรอถ้าคนอื่นเห็นอะ
เป็นอะไรนักหนา
ทำไมทำอย่างนี้อะ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็เลิกกันไปเลย อย่ามายุ่งซึ่งกันและกันดีกว่า
เลือกเลยดีกว่าวะ
เธอเอาไปเถอะฉันไม่เอาหรอกผู้ชายอย่างเงี้ย
เลือก มาด้วยกันไม่ใช่เหรอเลือกดิ อยากได้นะไม่ใช่เหรอ เอาเลย
จะเอายังไง
จะไม่ไหวแล้วนะ
ก็ตอบมาสิจะเงียบทำไมใจเย็นอยู่นั่นแหละ
หลายครั้งแล้วนะ
ใจเย็นๆได้ไหม
เย็นแล้วเย็นที่สุดแล้วเว้ย
ออกไปเลยไปเอากระเป๋าคืนมาไปไกลเลยไป ออกไป
ทำไมแคร์เหรอถือมันอยู่แคร์เหรอ
อย่าขึ้นมันสิ
สะพานควาย
สุภาพได้ปะ เกิดเป็นผู้หญิงด้วยกันหาสุภาพเป็นบ้างปะ ไม่ต้องมามองหน้าออกไปไกลเลย ทำสันดาน
ปล่อยให้คนอื่นมายืนด่าแฟนคอชอตเหรอ
ก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ออกไปประตูเปิดแล้วออกไป ใส่หัวออกไป